สุวรรณานางขายลายวันกะบ่สวง มีแต่หนักหน่วงหน้าบ่มีมือสิสวงเศร้า บ่อยากกินหอดเขาทิมปล่อยวางเฉย ของเคยกินกะเล่าเกินบ่ลง ทอง สองสามวันมาแล้วผัดมาเป็นแนวใหม่ กินยายังลงไปมันก็บ่ถูกต้องพอสิได้ว่าสวงเศร้า เจ็บแต่แรงจนหอดเศร้า นอนทนอยู่บ่มีไหว ในมโนนางขีดวางน้ำบุตรตา น้อย ไผสิมาคอยเลี้ยงพอเพียงใจสิลุดลน ห่วงน้ำลูกไหลคนหาแม่ตายจากแล้ว ย่านพ่อเอาแม่นามาขาดา ตี ขีดมาถึงวางนี้โอกสิแตกตายได้ พ่อป่านมีแนวทับสันละลัวหัวใจ เต้น บ่เห็นวีละพงเทา แววตาเอ้ยแม่เอิญใส ให้ลูกมาแล้วไว้แม่นี่เจ็บขันปวดท้อง ขันมาสา สิบ่ทาน ลูกแม่เอ้ย
แม่ครับ มื้อนี้แม่อาการเป็นจังใดแน่ครับแม่
เป็นจังใดแน่ลูก
พงเอ๋ย มื่อนี้แม่น่ะสมาเก็บทองแห้งแท้ลูก
โอ้
ลูกสั่งมาบ่อ่อนบ่เบาแน่
ย บ่ไข้ขึ้นเลยบ่ครับแม่
โอ้ บ่ไข้ดอกลูกมีตั้งแต่หนักหนา ยาอันใดมาให้แม่กินมันก็บ่สวงบ่เศร้า
เฮ็ดจังใดดีล่ะแวว
โอ
หายามาให้อีแม่กินแม่ล่ะ
้ โอ้ย
เอ้ยกอลี
อดเอาจักหน่อย
มันหยัง
มียาบ่
ครับแม่
ยาอีแม่เบิดแต่โดนนั่นล่ะเอ้ย
เอา
พ่อเจ้าไปใส่แล้วลูก
ยาเบิดแล้ว
อีพ่อไปหน้าแต่เศร้าๆพุ่นครับแม่
โอ้ยน้อง
ก็ยังว่าให้ไอ้ขอดไปหาหมอไปหายาเนี่ยแล้วพระท่านเดมาสเน่เดี๋ยวนี้แม่
ปอลี
ท่านว่าอีพอนี่ก็ออกไปหน้าพระท่านมาคือกัน
ปอลีไปน้ำเอิญอภอเจ้าไปลูกไป
เม่นภาคกระเบนก็เสียงดังลั่นบ้านให้ลูกฮะ
อดีอีพอมาพอดี
อดเอาจักหน่อยเด้อครับแม่เด้อ
พอ
มาจากไหนนะก่อลิ
แม่สิทนบ่ไหวแล้วพง
อีแม่เก็บทองว่าจัน
แม่สุกเก็บทอง
อีพ่อมาพอดีครับแม่
ไม่ เป็นจังไดแน่เท่าอาการของเจ้านะ ยังบ่ดีขึ้นอยู่บ่นะเท่า
พ่อมันเอ๋ย นับแต่มือข่อยสมาหนักหนาไปแท้ เดี๋ยวก็ว่าปวดหัวเดี๋ยวก็ว่าปวดท้องได้ข้างห้องอยู่บ่เศร้า
มามาพ่อหมอ
โอ้ยจะเป็นจังไดเจ้าก็ได้
เร็ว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 
พอมันเออ ข่อยยานแต่ข่อยบ่ใหญ่บ่ยั่งน้ำหันแล
เฮ้ยเจ้าอ้ย่า
ว
ไอ้ขวดผ้า
บอกไปทัวไร
เร็วเร็ว
หมอมา
เถา
พ่อหมอ
แต่พ่อ
ค่อยให้ลูกไปหาหมออยู่เจ้าในลูกกับพา
ห่วย เอา ไอ้
เอา
หมอมาดอกเถา
ควาด ไอ้ควาดเร็วไอ้พี่
ไอ้คอร์ด
เร็วเร็วพ่อหมอ
ไอ้
เร็ว
ทั้งพี่ไหมครับไอ้
ห่วยเป็นหมอพาเรามาคือเราพาหมอมาเดี๋ยว
เฮ้ย
เอา
นี้
มันละบ่ฝ่าบ่ฟังนะแม่มันจักเม็ดได้ด้วยบอกขอดก็ได้
อยู่ทางพี่ไหม
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้
อนาพงษ์
ซากกระดอกไอ้หมอกระไดไหม
มาเอาแม่ของเจ้าลงไปให้หมอตรวจลูกหลาน
ครับพอ
ตายตาย
โอ้ย
ไปเถา
ไม่
คัดปะหมอยาแบบนี้ย่านตายก่อนคนป่วยอยู่ดอก
หมอมาแล้วให้หมอตรวจอาการมันจะเข้าด้วยเถา
ค่อยๆอย่างนะครับแม่
โอ้โห โอ้เป็นจังไหนล่ะเอ้ย
ตรวจ
เจ็บบังไหนปวดบังไหนคืออุดมสมบูรณ์ดีอยู่
โอ้ยแต่มันเป็นคนป่วยได้เดี๋ยวนี้
อ้าว
เอาผู้ใดขันคนป่วยอ่ะ
พูดแม่ผู้ป่วยแม่
โอ้ยเนาะ
ไว้ หามก็จะมานั่งจึงพึ่งอยู่
ซากอะซากยังงือมึงอีกอยู่
เฮ้ย ตายตาย โอ้ยเมียเมีย เป็นจังไหนก่อคนป่วยเนี่ย หมอยหลายบ่
ฮะ
คนป่วยเนี่ยหมอยหลายบ่
ห่วย จะแม่นถามไปทั่วเนาะ
เพื่อถามไปทัวร์เนี่ยหมอ
แล้วกินยามันล้นมือละกำพุนมอยนั่น
เอ้ย
ไหวคือว่าจังสั้น
เอาก็เจ้าถามหาหมอยเนาะ
เว้ยเข้าใจผิด
เข้าใจผิดแนวไหน
เพราะหมอว่าสิถามว่าคนป่วยเนี่ยเมื่อยหลายว่าสันเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยกับเมื่อยอยู่แล้วครับ
ก็บ่ว่าสั่นแน่
บ่บาด วะ
ผมบอกตั้งแต่แรกๆ
เนาะ
เจ็บท้องแห้งจ้ะคุณ
เนาะพอหมอ
ตรวจให้แน่ค่ะหมอมานี่แล้ววันแล้วเก็บ
หมอ
ตรวจเลยครับ
ทอง
อ่ะ
พ่อหมอครับตรวจเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคัดจังสันให้หมอตรวจเบิ่งอาการของลูกก่อน
เอาตรวจ
ให้หมอตรวจก่อนนะครับแม่
อ่ะเดี๋ยวหยุดหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหมอ
ไม่ยัง
ไม่ยังครับดิ
แต่จะฆ่ามึงละเท้า
เอาเครื่องตรวจลูก
อดไว้เด้อ
เอ้ยเขียนตกลงใส่ดอกป๋องใส่ขี้กระเดียนมาแขกตัวนี้
ห่วย
เดี๋ยวก็สวงก็เศร้าแล้วเด้แม่
ดูถูก เครื่องตรวจโรคสมัยใหม่ตัวเนี่ย
แม่นจุดเดีย
เออนี่ล่ะไม่ได้เอ็กซเรย์ยากแน่นอนที่สุดเลย
อ้าวตรวจลองมันกันสั
เป่าตรวจเลยนะครับพอหมอมันรับเป็นอย่างครับ
อ่ะ หมอตรวจเบิ่งก่อน
ห่วยไม่เรียกใช่ไหม
มาเห็ดแห้งถมอเป็นแต่ยั่งบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะเหตุแห้งแท้พอหมอ
อ่า เป็นจังไหนเนี่ยครับพ่อหมอ
หมอวิจัยโรคออกมาแล้ว
แม่ผมเป็นโรคหยังครับ
ตับเป็นตาแดง
ฮะ
ฮะ
ตับเป็นตาแดง
ห่วยมันมีโรคนี่ยุติเดี๋ยวนี้
ไว้นี่ละโรคไม่และร้ายแรงที่สุดเลย
บ่เคยได้ยินจักเทื่อ
พ่อหมอครับโรคไม่ได้ร้ายแรงบ่มีบานมียามารักษาแม่ผมครับ
ไว้ว่าเลี้ยงหวานเลี้ยงยาบ่อึดบ่อยากนี่ตายาทั้งนั้นเลยล่ะเนี่ย
ห่วย
โธ่
ถ้าว่าเจ้าไม่อยากกับฟ้าเอามารักษาแม่ข่อยแน่
แม่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อหมอฝนยาจากเขาก่อนเด้อ
เออพ่อหมอผู้จากคนนี้แม่
อ่า ป่วยปานใดก็ได้เนาะเงินเนี่ยเนาะ
เออเงินมันเข้าไว้ออกไว้ดอก
พอดีละกอลิ พอได้เงินไปรักษาแม่มึงลูกละ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ ผลยาจังเลยกินแปลงสิวัตขึ้นมาเนี่ย
พ่นยาเพิ่งก็ใช้น้ำนั่นแหละ
เออใส่น้ำทุกคน
ห่วย
เออเอาเอาเอามึงเอาเอามาเด้อ เอามา เอา ตัวเลย
เอาเอาไปกินแล้วมึงฝนแล้วแล้ว
เออ
กินให้มันเบิดโจกเด้อ
มานะเท้า
ไอ เพชรนภาละ
บอฝนหยาดฝนหยาไปให้นะเท้า
พี่น้อง ไอเพชรนภา
ยายจะมีหอนเม็ดบักพริกอยู่นะ
เออเออ
เอาเท้า
เอาข้าว
คืนใจกิน
ยามาแล้วครับแม่
กินข้าวกินข้าวเสา
จะค้ำมันละเท้าหามันสวงมันเศร้า
ปวดขี้กูลุก
กินยาจักหน่อยได้ครับแม่
สมุนไพรคนนะเท้ามีแต่สมุนไพรนะ
กันใจกินได้ไหม
เฮ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะแม่
เจ้าก็กั้นใจกินจะค้ำกันนะเท้าหามันสวงมันเศร้า
กั้นใจกินจักหน่อยนะครับแม่
เฮ้ย กินคำใดก็หาคำนั้นมันตกหัวท้องเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
แห่งกินแห่งหัก
เป็นจังไดแน่เนาะแม่
มันสิเศร้าอยู่บ่แม่
เป็นจังไดจังให้มันหักนี่
เอาลูกหลาเอา
พอ ตยาตกทองสุวรรณา มาเป็น ตา
น่า
อ่าลูกหลา
ถึกแล้วถึกแล้ว
มันมันอย่าถึงขิ้งแม่สูหรอบ่
คือ
เศร้าแบบนี้แหละครับพ่อ
ดังสวงสิแตกหมางทางน้องยันบ่ยัง
เย่จะบอกไปทัวร์แล้วถั่วเว้ยสิบ่
เอา
เฮ้ย
ยังจังไดเดี๋ยวนี้
แม่อย่าบอกไปทัวร์นะครับแม่
วีระพงษ์เอ้ยล่ะแววตาเอ้ยลูกสาวแม่
ลูกก็อยู่เบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะเถาเจ้าสิเอิ้นหาลูกเห็นหยังเดี๋ยวนี้
คือบอกไปทั่วจะว่า
หยาบมานั่งไก่ไก่มันด่าไทยสิสั่งคว
โอ้ยสิสั่งความจะบอกไปทัวร์แล้ว
เอา
ว่าจังสันเนาะบาดเนาะ
เถอะเว้ย
นับตั้งแต่มือนี้บ่มีแม่คอยดูแล
อย่าคิดหลายข่อยว่าน่ะมันสิบ่สวงบ่เศร้า
แววเอ้ยแววอย่ามัวเมาทางเสียเสียบ่ดีอยากอายบ้า ว่านางเอ้ยให้พี่คอยถนอมเลี้ยง ลูกของเฮา สามเท้าใหญ่
พ่อหมอ
ก็ว่าจังสัน่
แน เด้อ
ไปไปเบิ้งซอยกะลาไปบีบขาให้แล้วลาบีบขาเร็ว
ก็เลี้ยงซอยกันนะโถเจ้าจะบอกไปทัวร์แล้วโถเว้ย
มีขาบ่
เออ
ขอด
ขา
มาบีบคาเมียมึงก่อนนะ
เมีย เว้าได้น้อทน
ว้าย
ไอ้
มันก็เป็นสีเย็นนะขอด
ขี้งี้แม่ก็เป็นเย็นๆจังซี่
พอ
แววเอ้ยแวว
สุวรรณา
พอ
เมียเว้าได้น้อท
ขอด
ปีนี้แม่คือเก่งขังแท้กอลี่
น
เจ้าฝืนใจจะเข้าด้วยเถาขอจะพาเจ้าไปหาหมอนะสุวรรณา
อากาศมันหนาวแล้วก็ชิ่งเย็นธรรมดานั่นละ
แม่อย่าวางสั่นครับแม่
มันคนละเย็นกันเว้ย
มันเย็นจังไหนเดี๋ยวนี้
แม่
มันจะอุ่น
สวายโล
แม่
สุวรรณา
มาเท้าโล
แม่
เจ้าได้ยินเสียงข่อยบ่เถา
แม่ แม่กับแม่
สุวรรณา
แม่กับแม่
สุวรรณา
แม่
โอ้ยตายแล้ว
สุวรรณา
แม่กับแม่
มาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว
ไอ้ขวาจับหมอไปเป็นหมอปลอมแน่น่ะ
แม่กับ แม่
แม่จ๋า
แม่กับแม่
แม่
แม่ แม่ครับ แม่กลับมาหาพงกับน้องกันครับแม่
เจ้าบ่ยื้อบ่ยาน้ำข่อยกับลูกอีหลีเตเท่า
แม่อย่าทิ่มพงกับน้องไปยังสี่นะครับแม่
แม่จ๋า
แม่กลับมาหาพงกับน้องกันครับแม่ วีละพงมองดูหน้า แม่สวนนาเอ๋ย เจ้าตายแล้วตีละเม
เจ้าได้ยินเสียงบักพงเอิ้นบ่เท่า
เหลือใจเด้ เนียมเบิ่งแม่กะบ่ได้ แล้วไปแล้วบ่ตาวคือ พงกับน้องให้สะอื้น กอดศพแม่น้ำตาไหล มาเหลือใจดอกเดแวว ที่แม่ตายน้อไปแล้ว ถึงยามแลงยามเศร้า ไผสิมาจะเว้า สองคนเฮา ยามเข้าบ่ ยามสิหลับสินอน แม่เคยอ้อมอ้อมเบา จะอาตานดอกต่อแวว บัดนี้สิ้นแม่แล้วไผสิเบิ่งแรงงาย มาเสียดายมันดา แม่บอกคืนมา เสมอ
ขึ้นมาก่อนแม่
จักกำยังน้อ น้องสองคนหา กำพร้า เมื่อ
ตื่นมาหาข่อยกับลูกแม่เท่า
เมื่อดึงแต่เสิงเพ เอิ้นใส่แม่ ก็บ่ฝืน ขึ้นมาซ้ำ อีแม่ตาย โอ้ ย โนเม แม่ครับแม่ กลับมาหาพงกับน้องกันครับแม่
มาแม่เฒ่า
แม่ครับแม่
แววตามองดูหน้า พี่พงเอ้ยน้ำตา ไหล เบิดความหวังแล้วละอายพี่ชายเอ้ยสิเพิ่งเพย แม่เฮาตายไปแล้วไผเดนอสิมา เลย ยามกลางคืนกลางค่ำ ไผสิมา ปากเว้ายามเฮาเข้าดอกบอนนอน อ่อนซ้อนเด มองดูลองแม่แล้วสลดลาลา อกเดโน น้ำตาตกลงคอ ก็เล่าเกินนอกินไว้ แววตาวอนวอนเอิญแม่สุวรรณาเอ้ยขึ้นมาก่อ
เจ้าได้ยินเสียงแววเอิ้นบ่เฒ่า
น
แม่ครับแม่
ได้ยินเสียงอีหลามาเดินบ่แม่
มาหาลูกแม่เฒ่า
เอิญเธอได้ แล้วก็จอย มาดาคอย แม่นบอกคืน โอ้ย เหลือใจ เด้ แม่
กลับมาก่อนครับ
เจ้าไปจากข่อยกับลูกอีหลีเตสวนนะ ชาตินี้เจ้าเฮ็ดบุญมาแค่นี้ ชาติหน้าขอให้เจ้ากลับมาเป็นเมียของอายอีกคือเก่าเด้อน้องลา ขอให้เจ้าไม่มองเขาบ่ได้หามองป่าบ่ได้ซื้อ เจ้าอย่าห่วงอย่าใยข่อยกับลูก ข่อยสิดูแลลูกเองนะสุวรรณา เจ้าเศร้าเจ็บสะปวดแล้วน้องลา
พ่อครับ แม่เขาจากพวกเขาไปแล้วอีหลีติครับพ่อ
แม่พวกเจ้าไปดีแล้วลูกพากันทำใจซะ
เรื่องราวสิบ่เป็นแบบนี้เลย คันว่าเป็นย้อนมาก่อนก็มาแขกเนี่ย
ใจ
พ่อบอกให้ผมเพิ่งไปหาหมอมารักษามาพ่อแม่ติ
เป็นหยังคือเป็นอายแบบนั้นลูก
เป็นอย่างพวกมึงจะไปหาหมอมาฆ่าแม่แบบนี้เหรอ
ลาเอ้ย อ้ายจนปัญญาแล้วล่ะ หมอดีๆทั้งไหนอ้ายก็มาหามารักษาแม่เบิดแล้ว ถ้าว่าอ้ายผิด ข้าอ้ายตามอีแม่ไปรถละ
มึงหามาเลยซ้ำเนี่ยตีมาก่อนฮะ
เป็นอย่างคือไปตีไปฆ่ากันแบบนั้นลูกใช้
หาไม่ไม่เวลา
อย่างพ่อ
มันบ่มีผู้ใดอยากให้เป็นแบบนี้หรอกลูก อย่าไปตีไปฆ่ากันอยากอายบ้านอายเมืองเพิ่น ขันบ่มีพออีกคนพวกเจ้าสิเลี้ยงกันใหญ่แต่ลูกหลา
พวกผมขอโทษครับพ่อ
หากันแพงกันตัวลูก
ไอ้ขวดไอ้แขกผมขอโทษครับไอ้ แม่เขาตายแล้วไอ้
บ่เป็นความผิด
เอาล่ะขอแขก
ครับพ่อ
มาเอาศพของแม่เจ้าไปทำพิธีทางศาสนาลูกหลา
แขก
อย่าตีอย่าฆ่ากัน
เอาอีแม่ไปวัดละ
ให้แม่เจ้าไปพุทธไปเกิดแม่เจ้าเสียบ่ได้ห่วงดวงใยตัวลูกหักกันแพงกันตัวลูกล่ะ
มาเบิ่งเอาแม่เขาไอ้
ผมบ่เคยเขียดให้น้องจักเทื่อดอกพ่อ
ลูกหลาไปเอาศพแม่เจ้าไปไว้วัดเด้อลูก
คอยเอาอีเมไปเด้อขอดเด้อ
คอยก็คอยอยู่กอลี แต่ว่าอีแม่เราหนักหนักเด้
เจ้าอย่าลืมมาเข้าฝันเด้อแม่เด้อ แต่ว่าจะมาเข้าฝันข่อยเด้อข่อยยันพี่หลอกเข้าฝันผู้อื่นพุ่น เจ้าอย่าลืมมาบอกเลขข่อยเด้อแม่ เอาสามโตตรงเด้อแม่เด้อ อย่าให้สุยจักโตเด้อแม่คันสุยก็แล่นหาถาดเจ้าห่างรถเด้อ
ไอ้กอลีแม่เราตายเลยได้อยู่นี่
โอ้
เอา
ย
ไอ้คอดไอ้แขก
จะหันหน้าใส่กันจะใส่ยังไงสู้จักสิฮอดวัดเดี๋ยวนี้แม่
ป่งลงไหมลูกหลาหันทางไหมลูก
หันทางไม่บ่เป็นติ
โอ้ โอ้มันสิฮอดใส่บอกกันอยู่นี่
กูเหลียใจเด้กูบ่ก็เห็นผู้ใดโง่ปานนี้จักเทียปากแขกปากแขกมึงหันมาทางพี่แม่ อุ้ยหันผู้เดียวได้เดี๋ยวนี้
ป่งไหมหันทางไหมลูกหลา
มาวางแล้วแห้งตีแม่หั่นน่ะ
ไม่แล้วจุกละตี
เอาตายแล้วจะได้จังหัวได้ ไปอย่าลืมปลดเงินเราออกแล้วเราใส่บ่เป็นดอกเงินเราตายแล้ว
พ่อครับ บัดนี้บ่มีแม่แล้วพวกเขาสิพากันอยู่จังไดบัดนี้ครับพ่อ
ถึงพวกเจ้าสิบ่มีแม่ พ่อเองสิดูแลพวกเจ้าไปอย่างดีลูกหลา พ่อสิให้คำมั่นสัญญา จังใดพ่อก็สิบ่เอาเมียใหม่เป็นเด็ดขาด จังใดจังใดพ่อก็สิบ่เอา คงสิบ่มีผู้ใดแทนที่แม่เจ้าได้ คันพ่ออดบ่ล้นทนบ่ไหวอีหลี พ่อก็สิให้พงให้พ้นให้ใช้ลูกของพ่อ ได้บวชเรียนเขียนอ่าน พ่อก็จะให้แววตาบุภากนิกาวราพรได้แต่งการแต่งงานมีคนดูแลแทนพ่อได้พ่อจังสิเอาเมียใหม่ลูกล่ะ
ถ้าพอว่าแบบนั้นพวกผมก็สบายใจครับพ่อ
เสือใจพ่อแล้วลูกก่อลี
จ้าพ่อ
พาน้องไปหาบอกพี่แล้วน้องมาซอยการซอยงานแม่ของเจ้าลูกล่ะ
ไปละหาเราพี่แล้วน้องบุพา